สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็สวัสดีกับสวัสดีปีใหม่กันครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับโอ้ห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับ อ่าก็กลับมาครับไม่รู้ว่าทาง YouTube เขาจะให้ผม ทำช่องต่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านน้องท่านใดที่แวะเวียนเข้ามาเจอคลิปผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะผมได้ทำการคิดค้นสูตรตัวเลขมงคลมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน มาใหม่นะครับผมก็ขอสวัสดี ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันสู่ทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะวันนี้ก็ขอใช้ภาษา สองภาษาปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะครับ ทั้งทาง อีสานบ้างทางก็ทางกลางบ้างนะครับปะปนกันไป พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็มาครับงวดก่อนโน้นก็เป็นนั้นว่าใครโชคดีกันบ้างครับ ก็หกสองห้าห้าสี่สี่นะครับ วันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแปดเก้าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าเป็นงวดแรกของปีหกสิบเจ็ดเลยครับ ว่าเขาจะเอาเลขสี่กับเลขห้าต่อเนื่องไหมนะครับ ผมก็ได้ทำการวิจัยทำการคิดค้นต่อเนื่องมานะครับ อ่าผมก็ไปเอาสถิติยี่สิบปีนะครับไปหาคิดค้นว่า แต่ละปีที่เคยออกมามันจะเอาเลขตัวเก่าออกมาต่อตามหลังไหมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆมารับชมรับฟังกันครับเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ในสถิตินะครับ ย้อนหลังมา อันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติหวยวันพุธยี่สิบปีนะครับเพื่อนๆที่ผมได้ไป ตามหามาให้นะครับ ถ้ายี่สิบปีนี้ถ้าสถิติถ้าที่ออกมานี่ก็เนี่ยครับ คือได้เห็นตัวเลขก็คือมีเจ็ดกับแปด นะครับก็มีสี่ปะปลายมีศูนย์ สี่มีหนึ่ง แปดมีห้า แปดนะครับสองตัวนะครับ ส่วนสามตัวก็มีสอง ห้า แปด สาม เจ็ด สี่นะครับ อันนี้ก็ลองลองเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เฉียดชิวฉิวเฉียดนะครับมา อ่ามาลงให้เพื่อนพี่ได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสองตัวล่าง นะครับ อันนี้คือสถิติยี่สิบปี ก็เอามาฝากกันเพื่อนพี่ๆน้องๆกันนะครับ ว่า ตัวเด่นแต่ละตัวนี้ ที่ผมได้ทำมาเนี่ยมันเป็นตัวไหนบ้างนะครับ อันนี้ตัวสองตัวล่างก็มีหลักสิบนี่ก็ หลักสิบก็แปดนะครับรองสองหลักหน่วยก็เจ็ด ลองศูนย์นะครับเด่นก็มีอยู่สี่ตัวครับแปดศูนย์ สองเจ็ดนะครับลองเอาไปไปแนวทางดูครับ อันนี้ตัวเลขออกบ่อยนะครับเป็นสองเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดนะครับยังยี่สิบปีนะเพื่อน ลองเอาไปเป็นแนวทางดูครับวันนี้ขอให้ทุกคนจงประสบ ความสุขความร่ำรวยกันนะครับเลขมงคลที่ผมนำมาฝากนี้เป็นตัวเลขแห่ง มหามงคลมหาเศรษฐีกันนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางดูครับ ตัวเลขมงคล ตัวเลขเงินตัวเลขทองประจำวันพุธ วันที่สิบเจ็ดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับบางทีอาจจะมีเบิ้ลนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็น เบิ้ลอะไร เดี๋ยวให้มาดูครับ นี่ครับผมนี่คือเลขกำลังวันพุธนะครับ ผมจะเอามาผสมผสานกับเลข สถิตินะครับ จะเอามาผสมผสานกันนะครับเอามาจับหลักใส่กันนะครับว่าหลักไหนเด่นหลักไหนรองนะครับ นะครับผม หลักร้อยก็ เจ็ดหลักสิบก็หนึ่งกับศูนย์หลักหน่วยก็แปดกับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอามาดูในเลขกำลังวันนะฮะมาจับมาชนดูนะครับ ไปเทียบเทียมดูก็งวดที่แล้วก็ได้นะครับ อ่าแปดเก้าแต่ว่ามันเป็นหวยดังซะนะครับ ส่วนงวดนี้ครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆกันเลยครับแต่เช้าเมื่อนะครับ ได้ทำคลิปก็ เช้ามืดของวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับก็เลย เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันลองดูครับ อันนี้คือเลขกำลังวันพุธนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองดูครับ เลขกำลังวันพุธนี่ครับ อันนี้คือวันพุธอันนี้คือวันพุธข้างขึ้นนะครับ วันพุธข้างขึ้นก็จะมีนี่ครับวันนี้คือวันพุธข้างขึ้นวันที่หวยออกครับขึ้นเจ็ดค่ำนะครับ อันนี้คือของวันพุธนะครับ มันก็จะมีแปดมีห้านะครับมีสี่มีเก้ามีสองนะ มีห้ามีแปดมีหนึ่งครับเด่นหนึ่งนะครับ กำลังวันพุธกลางวันนะครับกลางวัน คือหนึ่งเจ็ด นะครับ เลขกำลังวันพุธนะครับกำลังวันพุธคือกำลังวันพุธคือที่รวมแล้วมันจะได้สิบเจ็ดนะครับ เอาไปแทงได้ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวเดียวนะครับใครไม่อยากเล่นตัวอื่นเยอะนะครับ ไปเล่น จับฉลาก กันดวงดูครับเพื่อนๆมาเที่ยวนี้จะทำการวิจัยให้นานๆครับแล้วก็มาลงคลิปให้เพื่อนๆกันนะครับ นี่ครับตัวเด่น ที่ผมได้รวบรวมทั้งรางวัลและทั้งสถิติมาให้เพื่อนๆพี่ๆกัน ก็จะมีนี่ครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้านะครับเพื่อน อันนี้คือที่สามตัวนะครับ ก็ลองดูเพื่อนเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดห้าแปดสี่สี่ห้านะครับ ส่วนเด่นที่ผมจับมาคือเด่นแปดเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดนะครับ ก็คืออยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆพี่สี่แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่งนะครับห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งถ้าชอบเลขเจ็ดก็ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่งอยู่แค่นี้ครับ นี่คือตัวเลขนะครับ ที่ผมผสมผสานแล้วได้ประมาณนี้ครับเลขเด่นนะครับ ก็เพื่อนๆลองลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะตรงกับที่ผมรวมได้นะครับเรื่อง เด่นวันพุธนะครับ ก็เลขวันพุธก็คือเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ลองไปแทงดูครับนี่ก็มาในนี้นะครับมาในสถิติมาในตัวเด่นว่างั้นครับ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้ลองจับดูครับเพื่อนๆพี่ นะครับลองเอาไปจับกันดูนะครับว่าเจ็ด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า ในเลขห้าตัวเนี้ย วันตอนเย็นนี้ว่ามันจะมาไหมนะครับถ้าสูตรนี้มาผมจะทำสูตรนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆต่อเนื่องกันเลยนะครับ นะครับผม ก็ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำนะครับเมื่อกี้ท้อแท้ไปหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าไม่มีคนติดตาม ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ นะครับจะได้ เป็น YouTube ทำ YouTube กับเขาเต็มตัวทันทีนะครับ อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับกราบสวัสดี ขอปีใหม่นี้ ทุกคนจงมีแต่ความโชคดีโชคดีตลอดปีหกสิบเจ็ดสวัสดีครับผม